หม้อพะนะ
เออ ท่องเอาบ่บัดนี้
ก็ท่องเอาอยู่ห่าลางเที่ยก็คิดพ้อก็ท่อง
เออ
ยามมีปัญหาอิหยังก็ท่องอยู่ ท่องให้ปัญหามันลุล่วงด้วยดีเด้อจั่งซี้
ก็เลยประสบผลสำเร็จคือจั่งความเพิ่นว่าอีหลี
เอ้า ผมอั่นนั่นอยู่เดะ อั่น แม่นอันนี้บ่นาง เบิ่งให้อ้ายแหน่
พี่น้องเลาเว้า หัวหน้าเลาเว้าเรื่อง หมอดูดีให้เลา
แม่นค่ะ
เรามา มาคิดเบิ่งแล้ว เรามาไล่เบิ่งเนาะ ซ้ายมือแม่นบ่ ออกหน้าหมู่บ้านไป เอาหม้องมุมบ้านน่ะก็ส่ำที่เราเนาะ เออ หม้องเรือนหลังแรก มานี่ก็เป็นโครงการบ้าน หม้องนี้ก็แปดไร่โค้งไปมันก็เป็นที่บ้านหมอลำแม่นบ่ คันแม่นออกไปนี่ก็คือจอดถนน รวมนารวมหยังแล้วก็ เอ้า มันแม่นอีหลีตั่วนี้ว่าข้อยว่า
โอ้ ก็คิดฮอดพ้อแต่เราปีแรกแต่เรามาเนี่ยหม้องอยู่ก็บ่มี
โอ๊ย จั่งแม่น
มีแต่เรือนหัวหน้า
เบียดจั่งว่าแม่นแง้แม่นซิงกัน
กับอัน
ลูกน้องก็ให้อยู่ในเรือน เจ้าของไปเช่าอยู่ทางนอก เอื้อยแดงได้นอนอยู่ในบ้านอยู่เด้อ
หมู่เอื้อย เอื้อยกับพี่คำ
อยู่ในบ้าน
เอื้อยพี่คำแล้วอาจารย์แจ้ง อยู่ในห้องหัวหน้านั่น
แม่ แม่ไปอยู่ข้างนอก
แนนไปอยู่ทาง
อืม
แนนไปอยู่กับหัวหน้า แนนไปเช่า อั่น หัวหน้าไป อั่นเปิดห้องอยู่หัวหน้า
แต่แต่บ่ค่อยได้อยู่ เที่ยวซุคืน
เออ ซุมเด็กน้อยหมู่นี้อยู่หลังห้อง
เพราะว่าเด็กน้อยหมู่นี้มันมักเที่ยวนี่มันพากันเที่ยวซุคืน
อยู่กับหมาบักซาย หมาบักซายอยู่ทางหน้าเนาะ
เออ
เออ <laughs> เฮ้ย แต่พาเอาใส่ไปย่างเล่นทุ่ง
บัดนี้ซุมเด็กน้อย อั่นแดนเซอร์ซุมนั้นก็อยู่ในครัว ปิดห้องน้ำ บัดนี้ฝนตกมาบัดใดก็
น้ำท่วมห้อง
ฝนตกบัดใดก็สาดใส่ก็บ่ได้นอน
อีนั่นซ่าน้ำออกจากอ่าง
ซ้อมแล้วแล้วก็บ่ได้นอนห้องเที่ย แต่กี้น่ะ ปีแรก ปีที่สองก็ขยับขยาย ค่อยขยับขยายออกเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ปีหน้าก็ขยับขยายอีกแล้วบัดนี้กว้างคักกว่าเก่าอีก
เห็นตะเหลิมบ้าน คือหยังอั่นเขาเจ้าอั่นฝากมาขายที่อั่นอยู่อยู่หลังบ้านพัก
สาธุสาธุสาธุ ด้วยบารมี ของ